ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเรากำลังอยู่ในเขื่อนราชประภาเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศท่านผู้ชมคะดูไปรอบด้านๆข้างนะคะ เป็นภูเขาที่ทุกคนมองว่าเหมือนกล้วยหินเมืองไทยของเรานะคะ ส่วนด้านขวามือค่ะท่านผู้ชมนี่คือแพ500 ไร่ ตอนก่อนหน้านี้เราจะมาค่ะ แต่เราไม่มาเพราะว่าเราจน <laughs> เราจะเอาถูกกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ จองที่นี่ไว้ มันไม่สวย มันไม่ดี คนบ้า เราเจอคิงคองค่ะท่านผู้ชม คิงคองมาอยู่ด้านหลังรู้แล้วค่ะ คิงคองนี้เราเก็บได้จากสวนด้านในค่ะ มาเป็นคิงคองเท่า
เก่งคงเพศอะไรครับ
จำกัดเพศไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นคู่เกย์ค่ะ กูได้เจอด้วยค่ะ ดิฉันได้เจอลิงเผือกค่ะ หันมาเจอลิงเผือกนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะให้ดูลิงเผือกไฮไลท์ของงานค่ะ
ก็เลยว่า
ลิงเผือก นี่ค่ะดิฉันเจอลิงเผือก เก็บมาพร้อมกับไอ้คิงคองเท่าค่ะท่านไม่พอ เจอกระทิงเปลี่ยวนี่นะ
อันนี้ก็
กระทิงเปลี่ยวก็
กระดิ่งเท่ากระดิ่งเท่าเหมือนกัน
พอดีว่ากระทิงเปลี่ยวตัวนี้เป็นแม่เท่า แม่เท่าของกระทิง ซึ่งพยายามทำทุกอย่างให้ดู โอ้ยฉันเห็นเจอค่ะมันยุกหิน
ไหน
มันน่าเชื่อมาก ตรงนี้จริงๆมันจะไม่มีคนอยู่ แต่บังเอิญว่าเราเจอคนแล้วค่ะ เราดีใจมาก อ๋อ
อ๋อ
รู้แล้ว
ตกเบ็ดกัน
ตกเป็ด เขามาตกเป็ดกันค่ะต่อไปนี้ค่ะขวามือของเรา
เข้ามาตกเบ็ด อ่า
ท่านผู้ชมคะนี่คือแพที่เราพัก เขาเรียกว่าแพ คีรีวาริน
เย้
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งน่าสนใจมากค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ
ตามไปเลยครับ
วู้